เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 25 มีนาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของอามัด เดียโลแนวรุกตัวสำคัญของทีมครับที่ดวงกุดได้รับบาดเจ็บในช่วงที่เจ้าตัวกำลังพีคๆและก็เป็นกำลังหลักของทีมโดยช่วงที่ผ่านมาครับสำหรับอามัดทางอโมริมเคยออกมาให้สัมภาษณ์เชิงประมาณว่านักเตะอาจจะกลับมาช่วยทีมได้ทันก่อนซีซั่นนี้จะสิ้นสุดลงซึ่งอาจจะเป็นเดือนพฤษภาคมแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ถึงแม้ตอนแรกตามข่าวอามัดอาจจะถึงขั้นปิดเทอมยาวซีซั่นนี้ตามรอยลิซันโดรมาร์ติเนสไปแล้วก็ตามทั้งนี้ต่อเรื่องดังกล่าวครับล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดตามเวลาบ้านเราอามัด เดียโลครับอยู่ดีๆก็ได้โพสต์รูปภาพดังที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลยครับมาพร้อมกับอีโมจินาฬิกาทรายและก็อีโมจิหน้ายิ้มในช่วงที่พักฟื้นร่างกายอยู่ซึ่งแค่นี้ครับก็ทำเอาแฟนผีหลายคนเชื่อว่าอาการของอามัดก็น่าจะดีขึ้นและก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วและตอนนี้ครับก็เชื่อว่ามีโอกาสสูงที่อามัดอาจจะพร้อมกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเดือนพฤษภาคมตามที่รูเบน อาโมริมได้กล่าวเอาไว้ก็หวังว่าทุกอย่างจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานจากสื่อของตุรกีอย่างฟานาติกสื่อระดับ tier 2แดนไก่งวงกันบ้างนะครับโดยจากการอ้างอิงของแหล่งข่าวเจ้านี้ครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะลงตลาดล่าเซนเตอร์แบ็กอีกครั้งหลังมีรายงานว่าสนใจยูซุฟ อักซิเชกกองหลังดาวรุ่งวัย 19 ปีของเฟเนบาเช่ทีมดังในตุรกีไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยความสนใจของแมนยูไนเต็ดครั้งนี้ครับก็เนื่องจากว่าซัมเมอร์นี้สโมสรจะทำการปล่อย 2 กองหลังอย่างวิกตอร์ ลินเดเลฟและก็จอห์นนี่ อีแวนส์ที่จะหมดสัญญาออกจากทีมทั้งคู่และก็ต้องมีการเสริมขุมกำลังตรงจุดนี้เพิ่มเติมครับทั้งนี้กับในรายของยูซุฟ อักซิเชกปีนี้ครับลงเล่นในเฟเนบาเช่ภายใต้การนำของจามูไปทั้งสิ้น 15 เกมและก็เพิ่งจะได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติตุรกีชุดใหญ่ไปหมาดๆในเกมทีมชาติรอบล่าสุดด้วยและต่อความสนใจต่อกองหลังดาวรุ่งรายนี้ครับนอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วตามรายงานก็ยังมีอีกหลายทีมที่สนใจนะครับโดยสเปอร์เนี่ยก็เพิ่งจะส่งแมวมองตามเช็คฟอร์มส่วนทีมอื่นๆครับก็จะมีบาเยิร์นมิวนิกนาโปลีแอตเลติโกมาดริดและก็อาร์เบไลซิกส่วนทางด้านต้นสังกัดอย่างเฟเนบาเช่เองครับก็กำลังเร่งเปิดเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะอยู่แต่พวกเขานะครับก็พร้อมจะปล่อยออกจากทีมเช่นกันหากว่ามีการยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจและก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้เข้ามาให้กับพวกเขาพิจารณานั่นเองครับ ไปต่อกันที่ข่าวลือร่วมกับเฟลิกซ์ เอ็นเมชากองกลางจากดอร์ทมุนด์กันนะครับที่ก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวล่าสุดวันนี้ครับตามรายงานของทางเอเครมโคนูสายข่าวด้านตลาดซื้อขายนักเตะได้ระบุผ่านทางคอร์ดออฟไซด์เว็บลูกหนังแดนผู้ดีครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดาวเตะรายนี้ของดอร์ทมุนด์และก็สนใจอย่างมากครับที่จะดึงตัวเข้ามาเพื่อเพิ่มพลังงานตรงแดนกลางของทีมเพราะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าคริสเตียน เอริกเซนกำลังจะย้ายส่วนคาเซมิโร่เนี่ยก็น่าจะโดนสโมสรบีบให้ย้ายออกในซัมเมอร์นี้เช่นกันด้วย แต่ทั้งนี้ครับในกรณีของเอ็นเมชาทางเอเคลมโคนูนะก็ทราบดีถึงความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าตอนนี้ครับปัญหามันอยู่ที่อาการบาดเจ็บของเจ้าตัวมากกว่า ที่ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนที่ 3 แล้วครับที่เอ็นเมชายังต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่แมนยูไนเต็ดนะครับกำลังรอประเมินสถานการณ์อาการบาดเจ็บของเขาอยู่ครับก่อนที่จะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่าประมาณ 48 ล้านยูโร หรือว่าตกราวๆ 40 ล้านปอนด์ให้กับดอร์ทมุนด์พิจารณา และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน่าจะชะลอแผนนี้ไปก่อน แล้วก็จะรอให้นักเตะกลับมาลงสนามอีกครั้ง และก็ต้องตามเช็คสภาพร่างกายของนักเตะให้ชัวร์อีกครั้งด้วยครับก่อนจะมีการเจรจาซื้อตัวกับดอร์ทมุนด์อีกทีนั่นเอง รายงานต่อมาครับของเอเครมโคนูเป็นเรื่องราวของฟรานซิสโกตรินเกาแนวรุกจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่ก็เพิ่งจะมีข่าวไปหมาดๆนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะยื่นข้อเสนอลองเชิงจำนวน 30 ล้านยูโรขอซื้อนักเตะจากสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนี้ต่อเรื่องของทางตรินเกาครับทางเอเครมโคนูก็อัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอาโมริมมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าเซ็นสัญญากับฟรานซิสโกตรินเกาในช่วงซัมเมอร์นี้จริงครับและก็ได้จับตาดูนักเตะรายนี้มาได้พักใหญ่แล้วด้วยฝ่ายวิเคราะห์ของสโมสรนะครับค่อนข้างจะพอใจกับคุณภาพของนักเตะและก็เชื่อว่าเขาจะสามารถเข้ามาเติมไอเดียการสร้างเกมรุกของทีมในซีซั่นหน้าได้ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเท็ดดี้เชอริงแฮมอดีตกองหน้าของทีมนะครับที่เจ้าตัวได้ออกมาบ่นเสียดายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมทุ่มสุดตัวเพื่อคว้า2นักเตะอย่างแฮร์รี่เคนและก็เดแคนไรซ์ตอนที่มีโอกาสจะเซ็นสัญญาแต่กลับมัวแต่ลังเลจนโดนทีมอื่นแย่งไปและสุดท้ายก็ไปจบที่การคว้าดีลที่ล้มเหลวเข้าสู่สโมสรนอกจากนี้ครับเชอริงแฮมก็ยังมองว่านักเตะทั้งสองคนก็เต็มเปี่ยมไปด้วยภาวะความเป็นผู้นำซึ่งก็เหมาะมากครับที่จะนำเข้าสู่ทีมและเขาก็เชื่อว่าถ้าเป็นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคงจะไม่ลังเลที่จะปิดทั้ง2ดีลเข้าร่วมทีมเพราะว่าเซอร์อเล็กซ์น่ะเคยทำให้เห็นมาแล้วครับกับการคว้ายอดดาวรุ่งหรือนักเตะที่ดีเพื่อเข้ามาเติมเต็มทีมให้แกร่งได้ตลอดครับด้วยกับเรื่องนี้ครับเท็ดดี้เชอริงแฮมได้แสดงความเห็นผ่านทาง Talksport เอาไว้ว่า สำหรับผมแล้วพวกเขาต้องเซ็นสัญญากับนักเตะชั้นนำผมพูดมาหลายปีแล้วว่าตอนที่แฮร์รี่เคนและก็เดแคนไรซ์มีโอกาสย้ายทีมเมื่อ2ปีก่อนหากว่าเซอร์อเล็กซ์ยังอยู่เขาคงจะทุ่มเงินเพื่อดึงใครสักคนเข้ามาสู่ทีมหรือจะเป็นทั้งสองคนเลยเพื่อเป็นผู้นำในทีมชุดนี้จริงอยู่ที่ว่าบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากนะแต่เขาไม่ใช่ผู้นำในแบบที่นักฟุตบอลต้องการคุณต้องมีนักเตะที่นำทางด้วยการเป็นตัวอย่างทุ่มเต็มร้อยในทุกสัปดาห์นักเตะมืออาชีพที่คนอื่นมองเป็นแบบอย่างนั่นคือแนวทางของสโมสรระดับท็อปที่เป็นกัน คุณลองมองย้อนไปหลายปีก่อนตอนที่เซอร์อเล็กซ์เซ็นสัญญากับทั้งแกรี่พันลิสเตอร์รอยคีนริโอเฟอร์ดินานด์หรือว่าจะเป็นเวนรูนี่พวกเขานั้นล้วนเป็นดาวรุ่งชั้นนำก่อนจะย้ายเข้ามาและพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีได้และเมื่อเหล่าดาวรุ่งหรือว่านักเตะคนอื่นเห็นก็อยากจะทำตามและก็ต้องการจะเป็นเหมือนพวกเขานักเตะคนอื่นจะรู้สึกเองว่าต้องการจะเล่นให้ดีเท่ากับพวกเขาเหล่านั้นและพวกเขาไม่ต้องการทำให้ใครผิดหวังด้วยซึ่งแน่นอนว่าจุดเริ่มต้นมันต้องมาจากต้นแบบที่ดีนั่นเอง เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแพทริก ดอกูวิงแบ็กตัวใหม่ของทีมนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนะก็เพิ่งจะย้ายมาตอนตลาดมกราคม และในตอนแรกครับเราจะเห็นว่าเจ้าตัวได้แจ้งสโมสรว่าใช้ชื่อแพทริก ดอกูตามที่เคยใช้ในสโมสรเดิมอย่างเลเช่ก่อนที่ล่าสุดครับเจ้าตัวจะได้แจ้งสโมสรว่าขอเปลี่ยนชื่อในเว็บไซต์ของสโมสรไปใช้ชื่อเต็มตามความต้องการของครอบครัวครับว่าแพทริก ชินาเซกเปเรดอกูโดยเติมคำว่าชินาเซกเปเรเข้ามาในชื่อกลางและก็มีการอัปเดตผ่านทางเว็บไซต์ทางการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยโดยจากรายงานของทาง Manchester Evening News นะครับก็ได้เปิดเผยข้อมูลกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า แพทริก ชินาเซกเปเรดอกูเพิ่งจะเข้ามาเป็นนักเตะคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่ก็แสดงสัญญาณในช่วงแรกได้อย่างน่าพอใจว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ดีของทีมได้แพทริกซึ่งเป็นลูกคนแรกจากพี่น้อง 4 คน มีชื่อกลางว่าคริสเตียน อยู่ท่ามกลางครอบครัวที่เคร่งศาสนา แต่ก็มีส่วนกับวงการกีฬาด้วยโดยมีน้องชาย 2 คนเป็นนักฟุตบอล และก็มีพี่สาวที่เล่นแฮนด์บอลแพทริกเป็นแฟนบอลของเชลซีตั้งแต่เด็ก และก็มีไอดอลในวัยเด็กก็คือเอเดงอาซา เขาเติบโตขึ้นมาในย่านฮูซุมของโคเปนเฮเกนเดนมาร์กโดยมีพ่อแม่ชาวไนจีเรียที่สนับสนุนและก็ให้การศึกษาของลูกๆมาอย่างดีโดยตลอด ทั้งนี้ครับคำว่าชินาเซกเปเร่ในชื่อกลางที่ถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อแปลจากภาษาอีโบ ก็ได้คร่าวๆว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานโดยภาษาอีโบนี้นะครับก็เป็นภาษาหนึ่งของประเทศไนจีเรีย ซึ่งพ่อแม่ของดอกูก็เป็นคนไนจีเรียโดยกำเนิดนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 25 มีนาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ